เชฟโรเลตโปรเด็ดโปรดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษจากธนาคารนาน 12 เดือนจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาริจ้า
จบยัง
จบแล้ว ฟังทันไหมไม่ฟังไม่ทันกอ
ไม่ทัน ก็ใหม่นะฮะอ่ะวันนี้นะครับเอารถนะครับเชฟแบบว่าจัดโปรสุดพิเศษครับนะก็ส่งท้ายปีเก่าอีกแล้วครับตอนรับปีใหม่
ใหม่ อ่ะ พูดตามทำไม
อัดเข้าไปอีกนะ
พูดตามทำไม
นึกไม่ออกไง จะให้พูดอะไรพูดหมดแล้วอ่ะว่าพูดหมดแล้วอ่ะ
โอเค
นะเอาใจพี่น้องนะครับชาวไทยยุคโควิดนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้โอไมครอนเข้ามาแล้วครับนะ
เข้ามาเยอะแล้วด้วย
เข้ามาเยอะแล้วนะครับจะซื้อตอนนี้ก็รีบซื้อครับ
รีบซื้อ
เดี๋ยวมันจะมาไม่ได้
เดี๋ยวมาไม่ได้
สวัสดีครับจากเข้มรถซิ่งครับผมนะมาตอนเย็นนะฮะก็เลิกงานนะครับบรรยากาศดีครับนะ
บรรยากาศดี
ได้สเปคคงดี
เขาไม่ได้อยากรู้
ได้สเปคคงดีไงอยากบอกคือมันคอมันแห้งแล้ว
โอเคโอเค โอเค
นะครับ FC ที่ฝากนะครับ
อ่ะถอน
เครื่องดื่มมา
ถอนถอนถอน
ฝากเครื่องดื่มมาขอบพระคุณเป็นล่วงหน้าครับนะเพราะว่ายังไม่ได้ฝากมานะครับใครที่เสน่หานะครับผมอยากจะมีน้ำใจนะฮะฝากให้กับทีมงานเรายินดีน้อมรับนะครับนะทั้งคำติเตือนคำชมนะครับแล้วก็น้ำปานะนะฮะ
จ้ะ น้ำปานะหรือว่าน้ำ
นะไม่ต้องเอ่ยฮะ
เก๊กฮวยก็ได้
รู้กันรู้กันนะฮะน้ำเก๊กฮวยครับนะคนละลังสองลังว่ากันไป
เดี๋ยวขายรถก่อน
หยอกหยอกหยอกอ่ะน้องนัทวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับผม
Chevrolet Colorado 2.5 LT ปี 2018 จ้า
ปี 18รถเดิมสวยไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาจากศูนย์แล้วก็เจ้าของใช้มาแบบนี้ไม่โหลดไม่แต่งขับอย่างเดียว
ไม่แต่ง
ขับจนผ่อนไม่ไหวแล้วก็ปล่อยยึด
จ้ะ โอเค
นะกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
395,000 บาท
ออกรถกี่บาทครับ
0 บาทหรือว่าฟรีดาวน์ไปเลย
นะครับแล้วก็วันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลย
ร้อนแรงที่สุด
แห่งปี
แห่งปี
64
64 และ 65
ส่งท้ายเลยนะฮะก็ปีหน้านะปี 2565 นะครับทั้งปีนะ
ช่วยผ่อน
ทั้งปีเลยนะ
ทั้งปีเลย
ทั้งปีนะย้ำว่าทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
ทั้งปี 3,000 บาทจ้า
ผ่อน 3,000 ทั้งปีไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะครับปี 2566 นะครับค่อยไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่ 7,800
7,800
อย่างวะ นานเกินเหรอลืมเหรอ
7,800
อย่างวะโอ้ผ่อน 3,065 นะ12 เดือนนะครับทั้งปี
อันนี้เป็นโปรสำหรับเอาไว้ให้คนที่อยากจะเอาไปตั้งหลักก่อน
แม่รถกระบะผ่อน
ใช่
3,000 ทั้งปีเอาไหมล่ะ
ใช่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ช่วยกันนะครับ ผ่อนทั้งหมด7 ปี
จ้ะ
ไอปีแรกเนี่ยผ่อนแค่ 3,000
3,000 พอ
เท่ากับท่านเนี่ยผ่อนแค่6 ปี 7,000 ราคาเต็ม
คือเอาง่ายๆเลยผู้ใดกำลังหารถส่งโควิดแต่ว่าช่วงนี้เจอวิกฤตอยู่อยากผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆเราช่วยผ่อนไปทั้งปี
นะ ครับ จ้ะ
ตั้งหลักได้ปี66ค่อยไปผ่อนราคาเต็ม
แถมบัตรน้ำมันไหม
บัตรน้ำมันให้อีก 1,000
โอ้โหครับกลัวไม่มีตังค์เติมน้ำมัน เติมน้ำมันให้อีกพันหนึ่งรถเดิม
สีบอลนะคะ
โรงงาน ฮะ
สวย
สีบอล
สวย
ควันเทา
สวยมาก
ไฟหน้าและรองามๆกระจังหน้าโครเมียม
ใหม่มากอะ
ก็เดิมทุกอย่างครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เดิมทุกอย่าง อันนี้ก็เดิม แม็กติดรถ
ไม่โหลดไม่แต่งนะครับ
ไม่ทำอะไรทั้งนั้น
น่าจะเป็นรถสำนักงานนะหรือว่ารถชาวบ้านทั่วไปไม่รู้นะ
หรือไม่คุณก็ request มาถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแม็ก
อะไรคือ request
เดี๋ยวเราใส่ให้
อะไรคือ request
ร้องขอ
อ๋อร้องขอฮะพอดีจบออกฟอร์ดมาออก
จ้ะ เลือกได้เลยว่าจะเป็น T37 RPF1 CE 28 RE 30 4ลายจ้า
ไม่ให้ตอบเลยโอ้โหไม่ให้ตอบเลย
อันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ
ไม่มี ลูกพงลูกโคงไม่มีเลยเล่นคนเดียวโอ้โห
ไม่มี
มาดูเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่เลย
เลขไม่ อยู่ที่60,000 กิโล
ไมล์60,000 ไมล์น้อยแท้
60,000 น้อยน้อยมาก ภายในคือ โอ้โห เหมือนใหม่แกะกล่องอ่ะ เหมือนรถแบบป้ายแดงอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ
สวยกิฟสวยกิฟนะฮะเดิมๆนะฮะ
พวงมาลัย 6 speed นะคะ กระจกข้าง กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าหมด
ทุกอย่างเดิมครับสวยๆครับนี่น็อตประตูครับเดิมโรงงานครับนี่มีไม้ชี้แล้วเนี่ยเห็นไหมเดิมทุกอย่างครับเดี๋ยวดูบล็อกแม่แรงยังอะไรอยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรถใหม่เกินเดี๋ยวเอาซีนเช็ค
นี่ครับ นี่ครับบล็อกแม่แรงของศูนย์ยังอยู่ครับแคบเปิดได้ขึ้นลงสบายแน่นอนนะครับนะคนโกงคนแก่
ขับสนุก ลุกนั่งสบาย
นะครับ นี่แล้วก็ดูนี่ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครดูนะครับเห็นไหม กระบะนะครับเม็ดอาร์คครับสวยๆเลยนะ
เดิมแท้จากโรงงาน
อยู่โรงงานครับหยิกเข้าอย่างนี้สวยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับการันตีให้นะครับสีโคตรสวยครับคันนี้มาพร้อมกับกันชนเดิมของศูนย์นะ
จ้ะ
บางคนสังเกตเวลาเรารีวิวเชฟแบบบางคันก็มีไอ้นี่กันชน
กันชน
บางคันก็จะไม่มีนะครับ
ใช่
มันจะเป็นแผ่นปิดท้ายนะครับกล้องนี่หายสับสนไปแล้วมีแต่กล้องหลัง
อันนี้เขาใส่ให้
อันนี้เสริมครับไม่ต้องซีเรียสครับอันนี้ของเสริมไม่ใช่ของมันนะฮะ
ไม่ใช่ของเขา
ของเสริมนะนี่ โอ้ยอะไรอู้หูครับนี่
โอ้โห รถไม่เคยบรรทุกหนัก
ครับท้ายสวยๆ1 2 3 จุดครับเมตรอาร์คครับผมฝั่งนู้นอยู่ไหมน้องนัท
อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่มันก็หลุดแล้วดิ
เอามันก็อยู่ตรงโน้นนะครับรถมันเดิมนะฮะมันสิรุดไปสายล่ะฮะมันจะเสียไปสายเมตรอาร์คเนาะ
มันก็อยู่ตัวเนาะ สิหลุดไปใส่
นี่ครับ
ใครไม่เคยเห็นเชฟแบบเดิมๆ ต้องดูคันนี้
นี่ครับประมาณ4 นิ้วครับ <laughs> 4 นิ้ว2 อันนะ8 นิ้ว <laughs> เอาเปิดได้ปะ
เอา บอเปิดให้แน่
เดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึง
เล่น
ลืมเปิด
อ่ะ ตัวรถเดิม body เดิม รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถัง แจ้งเปลี่ยนสี แจ้งเป็นเล่มนะคะ ไม่มีตรงนี้แน่นอน แฟนเพจของเชฟโรเลตฝั่งนี้ ซื้อได้ขายได้ตามถูกต้องตามกฎหมายจ้า
จ้า
อ่ะเดิมๆรถเดิมๆ body เดิม สีไม่เคยจะแจ้งเปลี่ยนสีมาจ้า
เดิมทุกอย่าง เดิมทุกอย่างสีสวยๆล้อเดิมๆนะครับตัวนี้ก็สำหรับใครที่ต้องการที่ไปใช้งานปกตินะไม่เน้นการแต่งก็เอาแบบนี้เลยนะแต่ถ้าอยากแต่งอยากอะไรเพิ่มก็
ได้เลย
แจ้งมาเลยครับเดี๋ยวทำให้นะฮะก็รถก็สวยๆเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์ค1
แจ้งมาเลย
2 3 4 จุดครับสติกเกอร์คันหน้าอยู่ครบน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับนะฝากระโปรงก็เช่นกันเหมือนกันนะ
บางคนอาจจะสงสัยมึงจะเดิมมาแล้วนะเอ้าก็มันเดิมอ่ะ
ก็รีวิวรถเดิมครับ
ก็มันเดิมอ่ะ
นะให้ดูความเดิม
เลขคันหน้า เอ้ยไม่ใช่เลขคันหน้าวอพีชไออาร์คคันหน้าคมชัดเจน น็อตเนิร์ดยังปกติดี ไม่มีแกะไม่มีถอด
นะเครื่องกับเครื่องสวยๆครับท่อเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับนะเหลือแค่ล้อที่เราต้องการจะเปลี่ยนให้กับลูกค้าถ้าเกิดว่าอยากได้ก็บอกมานะครับโหลดหน้า2นิ้วหน้า1นิ้วหลัง2นิ้วหลัง3นิ้วหรือจะเอาใส่เป็นยางยีราฟอะไรก็ลองบอกเข้ามานะครับนะ
ไม่มีเปลี่ยนสี ขออย่างเดียว สั่งครั้งเดียว
ขอเธอเดียวแค่ดู
ไปตกลงกันว่าคนหนึ่งจะเอาสูงคนหนึ่งเอาเตี้ยเราตกลงกันไม่ได้นี่สวยเลยนะ
<laughs> นะ สวยเลยสวยช่างครับนะ
สวยช่าง
ช่างนี่เปลี่ยนเข้าออกน็อตนี่ถลอกหมดแล้วนะ
จ้ะ
<laughs> อ่ะโอเคครับกับคันนี้เลยเชฟโรเลต
โคโลราโด 2.5 LT ปี 18 จ้า
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
395,000 บาท
ออกรถกี่บาทครับ
0 บาทไปเลย
แล้วโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับให้ผ่อนเพียงแค่
3,000 บาทนานถึงสิ้นปีหน้าหรือว่า 12 เดือนไปเลยจ้า
จ้ะ ปี 65นะครับผ่อนแค่ 3,000 แล้วก็ปี66นะไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
3,000 7,800 บาท
นะครับก็โอเคนะแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมมาอีก
โอเค 1,000 บาทจ้า
แล้วก็สิทธิพิเศษเลยใครจองผ่านออนไลน์วันนี้นะครับค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกรองเครื่องให้
ฟรี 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 ฟรีจ้า ให้ฟรี ก็ฟรี
ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ฟรี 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 ให้ฟรี
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ก็ฟรี 1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
แล้วก็จองวันนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์อีก1คันจ้า
โอเคครับฝาก FC นะครับน้องนัทจ๋า
ฝาก FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย ส่วน FC ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อจะจองนะคะ
จ้ะ
ทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์
ครับ
กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลย
จ้ะ
แล้วก็เหมือนกันทาง YouTube ลิงก์ไลน์จะปักหมุดอยู่ด้านล่างก็กดแสดงเพิ่มเติมเอานะคะ ส่วน FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนรู้จักญาติสนิทมิตรสหายมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับคำแนะนำทางการตลาดไปเลย
3,000 บาทจ้า
FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจะแจกเสื้อ FC ไปเลย
1ตัว มาบอมากบอ
มักบอ
เจ๊ผ่อน
จ้ะ
3,000 ทั้งปีนะฮะ
ทั้งปีเลย
นะครับไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจ่ายราคาเต็มอีกปีหน้านู่นนะครับ
ไม่ จิตใจดีมากเลย
ใจดี
ตั้งแต่รีวิวมาโปรนี้เด็ดสุด
นะครับเด็ดสุดครับนะอยากได้ก็โทรมาจองก่อนได้ก่อน
เด็ดสุด จ้องทีหลัง
นั่งรอ
แก้ว